ศิลปะก็จะคล้ายๆกันนะครับกับวัดเชียงควนครับผม เพราะว่า พระเพิ่นที่เพิ่นสร้างก็ เป็นพระ องค์เดียวกันนะครับผม เพิ่นจะมาสร้างอยู่ที่ ลาวนี่ก่อน แล้วก็จะไปสร้างอยู่ที่ไทยครับ
บ้านในป้า แล้วตู้บักใหญ่บักหลายๆต้น โอ้ยอย่าส่วนยางซ่าเลยเด้อ
เออไปก่อน
สิไปวัดแก้วคูสิไปอันพระธาตุกลางหนองอีกเด้อ
เออพระธาตุล้านน้องบ่พระธาตุกลางหนอง
เออ พระธาตุกลางหนองอันนั้นไหม
ศิลปะโดยรวมก็จะ แฝงในเรื่องราวของ ศาสนาพุทธเรานะครับ ก็จะแฝงเกี่ยวกับ เรื่อง การทำความดี การทำความชั่ว ผลกรรมที่เรา ทำความดีไป ครับ ผลบุญนะครับ เอิ้นว่าผลบุญนะครับ ผลบุญที่เราทำความดีไป เราเฮ็ดความดีเราก็จะได้ขึ้นสวรรค์ ก็ตามศาสนาพุทธนะครับ ถ้าผลกรรมคือถ้าเราทำชั่วทำบ่ดีไปเราก็ตกนรก มีกรรม เป็นผล จาก การกระทำของเรานะครับผม ผลดีผลชั่ว ก็อยู่ที่ตัวเรานะครับเนาะ เป็นเรื่องราวการสอดแทรก ในคำสอนของพระพุทธศาสนาครับผม เป็นศิลปะที่งดงามนะครับ ตั้งแต่สร้าง อุตสาหะนะครับ ความพยายามในการสร้างของเพิ่นนะครับ บางสิ่งบางอย่างผมก็อธิบายบ่ถูกนะครับเด้อ เอาบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมนำกันครับผม ครับ ในสวนนี่ก็จะมีดอก ลั่นทมนะครับ ดอกลีลาวดี หล่นลงมาหลายมันก็เอามาใส่ มือ ให้พระพุทธนะครับ ราหูอมจันทร์ครับผม
โอ้ย เขาคนปีนขึ้นไปเขียนนั่นแหละ
ขึ้นครับ ลูกชายขึ้นไป ด้านบนนะครับ
ลงทุนเนาะ เอาหักกันจนมันสาย ย่างอ้อมไปเบิ่งคืออ้ายนั่นเราย่างดูอ้อมไปได้บ่
พญาครุฑ พระนาคปก
อันนี้ไงยังไม่รู้ความหมายว่าหางพญานาคหางนี่อย่างอมจันทร์
หางพญานาค
ราหู
ราหูอมจันทร์
ราหูอมจันทร์
คือพ่อใต้ค้างหางพญานาค
บ่ หางราหูลูก อีแขยักษ์ โอ้จระเข้ยักษ์
สร้างสามหัว
อันนี้ไก่ทอง ไก่ทองปราบ ชาละวัน
จอมเผด็จขาด
ช้างสามเศียรเนาะถ้าคนไทยเฮาสามเศียร คนลาวก็ช้างสามหัว
พระศิวะรักนี้เด้
เออออกอยู่ที่ตันไว้คือเอิ้น จุดนี้ก็จะเป็นพระศิวะครับผม พระแม่รัศมี พระพุทธเจ้า นี่พระพุทธเจ้า ปางพระนอน
นอนในที่สุด
พระนอนใหญ่ ใหญ่ที่สุดเลยนะนี่นะ
ในที่สุดในนี้
โอ้ถ้าอยู่ ในไทยนี่ก็สิใหญ่ซ้ำพ่อๆน้อยเอออันนี้ยังใหญ่กว่านะอยู่จังหวัดสุพรรณน่ะ วัดที่ว่าพระใหญ่อ่ะ
ว่าตัวแอน
เออองค์นี้พระนอนนี่ยังใหญ่กว่า
บ่ฮู้ว่ายาวจักเมตรสูงจักเมตรเพิ่นบ่บอกฮะ เพิ่นเขียนไว้ซิบ่เนี่ย เพิ่นเขียนบอก
บ่ได้เขียนบอกแต่ว่าเพิ่นล่ามโซ่ไว้บ่ให้คนเข้าไปนะ กันโซ่ไว้ บริเวณโดมที่ผมขึ้นไปเมื่อกี้นะครับ ลงข้างล่างจะเป็นนรกขึ้นข้างบนเป็นสวรรค์ครับ